สวัสดีค่ะทุกคนก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะ กลับมาแล้วจริงๆค่ะ อันนี้เสียงเป็นยังไงบ้าง กลับมาปกติหรือยังคะ ก็จะบอกว่าที่หายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะ คือเสียงหายนะคะ ไม่สบายค่ะ ไม่สบายแบบเสียงหายเลย ปกติเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่สบายถึงแม้ว่าจะป่วยอะไรยังไงเนาะขวัญก็ต้องทำคลิปใช่ไหมคะ แต่ว่าวันที่เอ่อจะกลับมาทำคลิปอะค่ะ พอ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วอะขวัญก็จะทำคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนาะอันนี้เล่าเบื้องหลังให้ฟังเลย ปรากฏว่า เสียงตอนแรกก็โอเค แต่ว่าสักพักนะคะ พูดไปนาทีหนึ่งนาทีกว่าสองนาทีนะคะ เสียงเริ่มหายไป <laughs> หายไปเรื่อยๆจนเสียงเป็นเป็ดอะทุกคนคือฟังไม่รู้เรื่องแบบรีบรีบแบนอะคือแบบ ฟังไม่ได้เลยนะคะขวัญก็เลยโอเคงั้นคลิปนั้นก็อัดเสร็จแล้วนะ ก็ไม่ลงนะคะแล้วก็พักไปนะคะ วันต่อมาพยายามที่จะลองอัดอีกเสียงก็ยังไม่มานะคะเออ เพราะฉะนั้นโอเคขวัญรู้แล้วว่าขวัญจะอัดคลิปอะไร อี พี นี้ขวัญจะยังไม่พูดถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะแต่ว่ามันเป็น อี พี พิเศษแล้วกันที่ขวัญจะมาแบบพูดถึงข้อคิดในช่วงนี้แล้วกันนะคะอืม ก็คือ ขวัญรู้สึกว่า คือของที่เรามีอยู่ทุกวันนะที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ยเออเรามักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรอกจนวันที่เราไม่มีแล้วหรือมันเหลือน้อยเต็มทีอะเราเพิ่งจะมาตระหนักรู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันสำคัญสำหรับฉันอะไรเงี้ยอืม อย่างเช่น เสียงขวัญเนี่ยเนาะคือขวัญเออไม่ค่อยไม่ค่อยตระหนักเลยนะว่าขวัญนะทำงานที่ใช้เสียง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเออเยอะนะเยอะมากๆนะคะใน part ของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานปกติของขวัญที่เป็นอาจารย์เนาะแต่พอดีว่าช่วงนี้ปิดเทอมขวัญก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เสียงที่แบบสอนอะไรเงี้ย เออแล้วก็อีกงานหนึ่งนั่นแหละที่ขวัญทำอยู่ทุกวันนะคะก็คือ YouTube Facebook TikTok เนาะที่ขวัญอัดคลิปทุกวันเงี้ย ก็คือใช้เสียงตลอดนะคะ หรือแม้กระทั่ง เอ่อในชีวิตประจำวันขวัญพูดกับคนอื่นอะไรเงี้ยขวัญก็ให้คำปรึกษาผู้คนในหลายๆเรื่องนะคะเออทั้งเพื่อนทั้งคนที่บ้านทั้งน้องนู่นนี่นั่นเออเราก็ใช้เสียงเราก็ใช้เสียงเยอะจนเราลืมว่า เนี่ยสิ่งเนี้ยมีความสำคัญสำหรับเรา แล้วเออเราอะเป็นหวัดบ่อยแต่ขวัญไม่เคยเป็นหวัดในระดับที่ว่าแบบเสียงหายหายขนาดนี้นะหายเป็นแบบเกือบอาทิตย์อะ แบบไม่ปกติอะ อืมจน เป็นแบบเนี้ยอย่างที่เล่าเมื่อกี้ว่าหายแบบหายเลยอะหายแบบพูดแล้วฟังฟังไม่รู้เรื่องอะฟังไม่ได้อะทุกคนเออลองคิดสภาพแบบนั้นเนาะคือเสียงจากตอนเนี้ยแล้วแบบ ลดเลเวลลงไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะเออเป็นแบบรีบเด้ง ทุกคนฟังรู้เรื่องไหมทุกคนฟังรู้เรื่องไหมคะที่คนพูดแบบนี้เนี่ยเสียงลงไปถึงขนาดนั้นเลยเมื่อกี้ทุกคน นั่นแหละก็เลยเหมือนเพิ่งมาตระหนักรู้ว่าเอ้ยเราอะเป็น เป็นคนที่ทำงานที่ใช้เสียงเยอะเนาะแล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญ ในที่นี้หมายถึงอะไร ขวัญเป็นหวัดบ่อยแต่ขวัญก็ชอบกินน้ำเย็นชอบกินน้ำแข็งใช่ไหมคะแม้กระทั่งแบบวันแรกๆที่เราเป็นหวัดแล้วเริ่มเสียงไม่มีอะ เออ เราก็ยังคงกินน้ำเย็นกินน้ำแข็งอยู่เออแต่เราก็กินยาแก้หวัดนะเราก็กินยาพาราเรากินยาแก้แพ้อะไรเงี้ยทุกอย่าง ก็หลับไปเอะเหมือนจะดีขึ้นเนาะแต่ก็รู้สึกอยู่นะว่าแบบเอ้ยยังไอยังอะไรอยู่แล้วก็กินน้ำเย็นอีกนะคะมันหลายอย่างอะมันไม่เห็นความสำคัญมันไม่ได้ตระหนัก ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามีนะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ประมาทด้วยนะคะก็กินน้ำเย็นเรื่อยมาอะไรเงี้ยจนแบบ มันหนักถึงขั้นเนี้ยเออ เออจนตอนเนี้ย <laughs> เลิกกินน้ำเย็นไป สองวันสามวันแล้วเออ น้ำเย็นในที่นี้คือน้ำแข็งจะจัดนะแต่ขวัญก็ยังกินน้ำแช่ตู้เย็นอยู่นะคะเออนั่นแหละ ก็ดีขึ้นดีขึ้นจริงจนกลับมาแบบนี้ค่ะทุกคนเออแต่ว่า ยังไม่ได้เล่าเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ต่อแล้วกันเนาะคิดว่าเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงข้อคิดในช่วงนี้นะคะ เออขวัญพูดวนไหมเออสรุปประเด็นเมื่อกี้ทั้งหมดเนาะก็คือว่าเราอะไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่มีความสำคัญกับเราจริงๆจนวันที่เราแบบไม่มีหรือเหลือน้อยแล้วอะไรเงี้ยเนาะเรื่องนี้ใช้กับหลายๆเรื่องนะคะเรื่องสิ่งของอะชัดเจนนะคะ อ่าขวัญเป็นคนใช้ทิชชู่เปลืองใช่ไหมแล้วเพราะเราเป็นหวัดบ่อยอะไรด้วยเนาะเออพอเรามีแล้วก็เออใช้ไปฟุ่มเฟือยแต่พอเราไม่มีใช่ไหมคะเราก็แบบเห็นถึงความสำคัญ ว่าเฮ้ยมันมันสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยเออ หรือแม้แต่หลายเรื่องเรื่องอะไรบ้างอะเออเรื่องเงินใช่ไหมคะบางคนแบบโอ้โหใช้ซะจนแบบ จะสิ้นเดือนอยู่แล้วเงินเดือนยังไม่ออกเลยแต่ว่าหมดแล้วอย่างเงี้ยเออว่าจะเห็นว่าสำคัญก็คือแบบใช้จนหมดแล้วใช่ไหม เออ ซึ่งคนเรามักจะชอบนำมาเปรียบเทียบเรื่องความสัมพันธ์เนาะเออ อันนี้ใครที่ยังไม่เคยรู้ก็ลองฟังดูนะคะเผื่อว่าเออจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ฟังซ้ำอีกทีเนาะ ก็คือว่าเออ บางคนน่ะเรามองข้ามความสัมพันธ์เขาไปใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนอยู่ใกล้ตัวจะหันไปเมื่อไหร่ก็เจอ ของตายอะเออจะทำอะไรก็ได้นะคะอืม ปรากฏว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปบางทีเขาอาจจะไม่ได้ทนที่จะอยู่ต่อก็ได้ใช่ไหมบางความสัมพันธ์อาจจะแบบจากเป็นอาจจะเป็นในแง่อะเลิกราหรือเปล่าหรือว่าย้ายที่อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าร้ายแรงกว่านั้นก็คือ ก็คือจากตายใช่ไหมคะก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะงั้นเราจะเห็น เอ่อคำพูดในเชิงเสียดายหรือคำบ่นคำตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยจากจากคนที่สูญเสีย คนที่เขารักไปเยอะมากว่าแบบเสียดายเสียใจถ้าตอนเขาอยู่นะเราน่าจะแบบ เออบอกรักเขาหรือว่าพูดดีๆกับเขาหรือว่าทำดีกับเขามีให้เวลาเขามากกว่านี้อะประมาณเนี้ยทุกคนเออ ก็ นั่นแหละขวัญว่าเชื่อมโยงมาถึงเรื่องนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยเออ แต่ สำหรับขวัญตอนเนี้ยเออสิ่งที่อินนะก็คือเรื่องเนี้ย เรื่องร่างกายของเราอะเออก็คงจะกลับมาที่เรื่องสุขภาพแหละขวัญว่าขวัญละเลยเขามานานพอสมควรแหละ อืมก็คือว่า เออ สิ่งที่ประกอบมาเป็นเราเนาะขวัญพูดรวมๆสามอย่างใช่ไหมคะหนึ่งก็คือ physical นะคะหรือทางกายภาพนี้นะคะองค์รวมนี้รวมนี้ตั้งแต่หัวจรดเท้าใช่ไหม สองก็คือ mental mental ก็คือในแง่ของสภาวะจิตใจ เอ่อเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาวิธีคิดเอ่อความคิดอะไรเงี้ยความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วก็สามเนาะ spiritual นะคะจิตวิญญาณนะคะการเข้าถึงภูมิปัญญาภายในหรือการเข้าถึง อ่าตัวตนเดิมแท้จะพูดว่ายังไงก็ได้จะพูดคำว่า higher self ก็ได้หรือจะพูดว่าการกลับเข้าสู่พระเจ้าในตัวเราอะจะพูดยังไงก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นน่ะสามองค์ประกอบเนี้ยในความเป็นเราเนี่ยค่ะเออขวัญหลังๆเนี่ยขวัญโอเคขวัญไปเน้นอย่างที่สองกับสามมากๆเลยเนาะ เออก็อย่างที่ สองกับสามก็มีวิธีฝึกอะไรเงี้ยที่แบบเออเราก็อินแล้วก็เราก็ไปฝึกซะเยอะแต่เราลืมองค์ประกอบแรกที่จริงๆแล้ว สำคัญนะแต่เรามองข้ามไปนะคะคิดว่ามันสำคัญน้อยคิดว่าแบบเอ้ยเรายังแข็งแรงเราแบบยังเป็นวัยรุ่นอยู่เราอายุยังน้อยอย่างเงี้ยค่ะเออจนลืมความสำคัญจริงๆเนาะก็เดี๋ยวจะกลับมาให้ความสำคัญแล้วนะคะนั่นแหละรวมถึงเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีใช่ไหมคะเออ พอดีร่างกายไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรช่วงนี้แบบเป็นปีแล้วแต่ว่าช่วงที่แบบได้รับบาดเจ็บบางอย่างใช่ไหมเช่นสมมุติว่า อ่า นิ้วก้อยเป็นแผลแล้วก็ต้องพันผ้าพันแผลไว้เออจนทำให้แบบ เรียกว่าอะไรไม่สามารถใช้ได้ใช่ไหมเวลาที่เรากินน้ำหรือเวลาที่เราแบบใช้อ่าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมคะตอนนั้นอะเราก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยนิ้วก้อยนี่มีความสำคัญกับเรามากเลยนะอะไรประมาณเนี้ยหรือแม้กระทั่งฟันเราเนี่ยเฮ้ยฟันเรามัน เอ่อมันผุนะหรือว่ามีฟันคุดแทรกเข้ามาหรือว่าแบบ เอ่อ ฟัน ที่อุดไว้มันหลุดอะไรอย่างเงี้ยจนเราเคี้ยวอาหารไม่ได้อย่างเงี้ยเราค่อยเห็นความสำคัญของฟันของเราว่าแบบ เออเขามีความสำคัญนะเขาบดเคี้ยวอาหารให้เรานะอะไรเงี้ยนะ ก็นั่นแหละค่ะข้อคิดที่ได้ในช่วงนี้นะคะเออแบบเออเราจะเห็นความสำคัญของบางอย่างเนี่ยก็ต่อเมื่อ เราใกล้จะสูญเสียสิ่งนั้นหรือบางทีก็คือสูญเสียสิ่งนั้นไปแล้วเนาะเพราะงั้นก็เป็นข้อคิดนะคะ สำหรับตัวเองแล้วก็มีโอกาสได้ทำคลิปเนาะ โอเคค่ะทุกคนหวังว่าเสียงจะกลับมานะคะและเดี๋ยวเราพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ